Asset Story วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่หมู่บ้านโลชาเลียหางดงเชียงใหม่ค่ะ แต่วันนี้นะคะเจจะพาทุกคนมาอยู่มาดูบ้านหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน The Resort Villa Modern Series ค่ะ ซึ่งซีรีส์ Modern เนี่ยนะคะ ก็จะแตกต่างจาก Garden Series ตรงที่ว่าตัว Garden นะคะเขาจะมีความเป็นสวนแล้วก็สวนที่มันใหญ่ถูกไหมคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้นะคะจะมีความโมเดิร์นเข้าไปค่ะ ภายนอกนะคะอาจจะดูไม่แตกต่างจากสองหลังที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าภายในการตกแต่งเขาแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ ที่นี่นะคะโรเชเลียเขาจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ขึ้นชื่อ แล้วก็มีความโดดเด่นในการออกแบบบ้านพูลวิลล่าชั้นเดียวอยู่แล้วนะ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้านนะคะเขา compact ไซส์กำลังดีที่สำคัญราคาดีด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีที่ดิน เก้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ บนพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบเก้า ตารางเมตรกันเลยนะ สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะ สองห้องครัวค่ะ ทั้งครัวไทยและครัวยุโรปนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ราคาตกแต่งพร้อมเฟอร์นะคะ สิบสองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และกิมมิคสำคัญของที่หมู่บ้านโรชเลียแห่งนี้นะคะ เขาไม่มีประตูรั้วหน้าบ้านค่ะ และการทำลักษณะนี้เนาะก็จะทำให้บ้านหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีความระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะ และที่สำคัญนะ พื้นที่บริเวณหน้าบ้านทั้งหมดอย่างเงี้ยลูกบ้านทุกคนก็ต้องร่วมช่วยกันดูแลรักษาส่วนกลางร่วมกันนั่นเองนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แต่เขายังมีรั้วนะคะ นี่รั้วที่แบบแนบชิดกับตัวบ้านนะ ก็ไม่ได้ทำให้มีคนข้างนอกเข้าไปภายในบ้านได้ง่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มความเป็น privacy ให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้านนั่นเองนะ อ่ะ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ เป็นทรายล้างสีดำค่ะ จอดรถได้สองคันเลยนะคะ ก็จะมีปลั๊กไฟตรงนู้นไว้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตรงนี้สวยมาก โมเดิร์นมากที่เนี่ย อ่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไปนี่คือประตูหลักของเรานะคะ ที่นี่มันก็จะมีประตูสองด้านด้วยนะ ซึ่งประตูตรงนู้นนะคะ เขาจะแบบเอาไว้เข้าสู่สวนข้างบ้านเรานั่นเองค่ะ ไป เดี๋ยวเจจะพาเข้าประตูหลักบ้านนี้นะคะ อ่า พอเราเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลยอีกหนึ่ง signature ของที่โรเชเลียนะคะ ประตูหลักบานนี้นะคะ เขาจะทำไซส์ที่ใหญ่เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อให้มันมีการใช้งานที่มันครบจบนั่นเองนะ เผื่อใครจะขนของใหญ่เข้าออกบ้านทางนี้นะคะ ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ จะอยากให้ดูตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขากุผนัง ทั้งเต็มตรงนี้เลยนะ สวยมากเนี่ย นี่คือความโมเดิร์นของโรชาเลียนะคะ มันจะแตกต่างจากบ้านอีกสองหลังเนาะ ที่เราพาไปดูกัน อันนั้นมันจะมีความ garden นะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ built-in มา ครบจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันนี้เป็น built-in ตู้วางทีวีนะ แล้วก็ชอบเนี่ยชอบผนังตรงนี้ด้วยที่เขาแบบ finishing นะเขาแบบก็ไม่ได้เปลือยไว้อย่างเงี้ยค่ะ บางจุดเขาก็ติดวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยค่ะ บางจุดก็อ่า finishing ผนังโดยการ skim coat นะคะ โหบ้านหลังนี้นะคะใช้ประตูบานทุกอย่างประตูบานอลูมิเนียมทุกจุดนะคะ ในบ้านจะใช้เป็นทอเทมค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าทอเทมเนาะ เรื่องความเงียบนี่คือที่สุดจริงอืม อ่ะอันนี้พอเราเปิดมาปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ลมธรรมชาตินะคะ พัดผ่านเข้ามาภายในบ้านนั่นเอง เอออ่ะอันนี้จะอยากพามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นสวนด้านข้างบ้านนะ แล้วก็ประตูตรงนี้เป็นประตูที่สามารถเปิดไปด้านหน้าบ้านได้นะคะสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือค่ะ ขนาดหกคูณสามเมตรนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ที่นี่จะมีไฮไลท์ด้วย ที่นี่จะมีน้ำตกค่ะ เสียงดีมากเลยใช่ไหมทุกคน มันเหมือนแบบเหมือนเราได้พักผ่อนผ่อนคลายนะคะ ส่วนตัวเจนะคะ ที่ตอนนี้ รีวิวมาทั้งหมดสามหลังของโรชาเลียนะคะ ชอบบ้านหลังนี้ที่สุดค่ะ อ่าเราเดินกลับมาตรงนี้ต่อนะ นี่ดิมีดูเขา matching ของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตัวเก้าอี้ โอ้ชิล ชิลมาก อ่า จะอยากให้ทุกคนพิสูจน์เสียง แต่ไม่รู้มันจะเข้าไปในไมค์ไหน เดี๋ยวเราจะ เปิดน้ำตกนะคะ แล้วเราก็จะดูว่าความทอดเทมเป็นยังไงนะคะ นี่
ใครว่าสายตาหลอกกันไม่ได้ วางใจให้ Square One Inspector ดูแลทุกซอกทุกมุม ทุกระบบ ก่อนรับโอนบ้าน มั่นใจว่าเฉียบ ตรวจเนียบทุกจุด ราคายุติธรรม ยกให้ Square One Inspector พิเศษสำหรับผู้ติดตามจากช่อง Asset Story เพียงแจ้งทาง Square One Inspector จะได้รับราคาพิเศษไปเลย บริษัทตรวจบ้านต้อง Square One Inspector เรามั่นใจส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับทุกคน
และตอนนี้เราก็เปิดน้ำตกไว้นะคะ แล้วก็อ่ามาลองปิดกัน สัมผัสดีมาก โห มันอยู่คนละโลกจริงทุกคน เราเคยทดสอบแบบเนี้ยรอบหนึ่งในคลิปนาโอมินะ เออ แล้วเราก็เนี่ยแหละ อันนี้เป็นอีกหนึ่งบ้านอีกหนึ่งหลังที่สามารถพิสูจน์ความเงียบของทอตเทมได้นะคะ เพราะว่าน้ำตกอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ เงียบมาก เหมือนเราอยู่คนละโลกกับข้างนอกเลย อ๋อ เจขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะว่าบ้านที่นี่นะคะเขาจะใช้กระจกนะคะ ซึ่งเป็นกระจกสีเขียว อันนี้มันไม่ใช่ติดฟิล์มนะ มันเป็นเป็นสีที่กระจกเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือตัด ยู วี ตัดแสงได้ด้วยนะคะ ก็คือทำให้บ้านนะคะเย็น แล้วก็เวลาผู้อยู่อาศัยภายในบ้านนะคะ ก็จะไม่ต้องกลัวร้อนนั่นเองนะะช่วยประหยัดไฟได้ด้วยนั่นเอง จุดเด่นของที่โลชาเลียเลยเนาะก็คือเขามักจะทำบ้านนะคะ floor to ceiling เนี่ยสูง สามจุดห้า เมตรขั้นต่ำนะคะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเป็นส่วนกลางนะคะที่เป็น living dining และ kitchen เลยค่ะแล้วแบบเจมองว่าบ้านแบบเนี้ยคนสมัยใหม่น่าจะชอบเพราะว่ามัน compact size กำลังดีเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นโต๊ะนะคะทั้งหมด หก ที่นั่งโหแล้วก็โซฟาตัวนี้นะคะเป็นโซฟาที่ custom นะคะสำหรับบ้านหลังนี้โดยเฉพาะเลยนะนี่มีเก้าอี้ด้วยสวยมากมัน match ดีมากอ่ะมันมีความ modern แล้วก็ สวยอ่ะแบบมีความ taste ดีอ่ะจริงๆที่นี่นะอ่ะจะอยากพามาดูตรงครัวยุโรปต่อซึ่งตัวเนี้ยก็นั่นแหละเป็นมาตรฐานของที่โรชาเลียไปแล้วค่ะ island ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะใหญ่จริงๆแล้วก็ top ตรงเนี้ยเป็น เป็นหินสีดำนะคะสวยมากอ่ะตรงครัวยุโรปตรงนี้นะคะจะมีครบจบไปแล้วนะอ่ะมี hood นะคะมีเตาไฟฟ้านะคะสี่เตานะคะมีเตาอบค่ะมีไมโครเวฟมีเครื่องล้างจานนะคะซึ่งแบรนด์ตัวนี้ทั้งหมดเป็นเตก้าหมดเลยนะ ดีมากก็ตู้เย็นตัวนี้ก็ side by side ขนาดใหญ่เลยใส่ของได้เยอะมากค่ะไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันต่อ อ่ะพอมาโซนตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะนะซึ่งหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องนอนทั้งหมดเลยที่นี่จะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนเลยนะคะอ่ะตรงนี้ จะมีนะคะข้างหลังนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องเก็บของขนาดกำลังดีเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นห้องนอน แต่ เจ๊ว่าเขาแบบเขาคิดและออกแบบมาดีอะคือหมายถึงว่าพื้นที่เขาอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาเขาไม่ได้ใส่อะไรที่มันเยอะเกินไปแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำให้มันขาดอย่างเงี้ยค่ะคือหมายถึงว่าหากเรามาใช้งานหรือว่ามาอยู่บ้านอย่างนี้จริงๆอะมันครบจบแล้วอืมอ่ะอย่างอันนี้เนาะเป็น king เอ้ย queen size นะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะอืมอันนี้อยู่สบายเลยแล้วก็มีตำแหน่งตรงนี้มีแสงธรรมชาติเข้าจากสองจุดค่ะก็เป็นบานหน้าต่างคอนทอเทมเหมือนกันสามารถเปิดเพื่อให้ลมธรรมชาติเข้ามาได้นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าให้แสงเข้ามาในห้องอ่ะกำลังดีเลยนะสมมติบางอย่างตอนนี้ที่เจรีวิวประมาณสี่โมงเย็นเนาะก็เนี่ยคือเป็นแสงที่เข้ามากำลังดีสมมติเราอยู่กลางวันแล้วเราแบบอยากจะพักอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มืดแล้วก็ไม่ได้สว่างจนเกินไปค่ะอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าใช่ใช้กำลังดีเลยค่ะเนี่ยตัวเครื่องแป้งนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อค่ะ อ่าซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนาะก็จะเป็นจุดเป็นจุดเดียวกันกับห้องน้ำที่แขกมาใช้หรือว่าห้องน้ำจากห้องนอนห้องเมื่อกี้นะคะจะห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะอ่ะอันนี้นะคะก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วนะคะแล้วก็พวกสุขภัณฑ์นะคะอย่างอ่างตรงนี้ก็เป็นของ Kohler นะคะแล้วก็มีตรงนั้นก็ของ Kohler เหมือนกันนะคะแล้วก็ ตัวสุขภัณฑ์นะคะตรงนี้จะเป็นของโตโต้ค่ะ อ่า โอเค mood ดีมากมัน clean อะมันสะอาดตามากส่วนอันนี้ห้องเก็บของนะคะซึ่งตอนนี้เก็บของของเราอยู่ <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาดูห้องกันต่อนะคะฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องนอน master แล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงซึ่งห้องเนี้ยจะมีห้องน้ำในตัวค่ะแล้วก็อันนี้ก็มีห้องน้ำ master เหมือนกันนะคะซึ่งห้องเนี้ยจะได้วิว สระว่ายน้ำ อ่ะมาดูต่อแน่ ห้องนี้เห็นไหมเขาติดวอลเปเปอร์นี่สวยมากอันนี้ได้สวนด้านหลังดูดิ feel good สุดๆเลยทุกคนอ่ะตรงนี้มีนี่เอาไว้นั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วยค่ะก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็เผื่อจะนั่งอ่านหนังสือนั่งทำการบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีทีวีอยู่ปลายเตียงนะคะห้องนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ขนาดใหญ่แล้วนะอืม อ่ะ แล้วก็ห้องนี้มีเหมือนกันนะคะมีห้องน้ำในตัวนะคะซึ่งตกแต่งไว้คล้ายๆกับห้องน้ำตรง powder room เลยนะคะตรงนี้ก็มีโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง master เลยค่ะซึ่งเป็นห้องสุดท้ายนะคะ ว้าวอันนี้ติด wallpaper อีกแล้วเก็บงานเนียบมาก ด้านในนี้เป็น walk-in closet นะไปเข้ามาดูกัน กระจกบานใหญ่มากแล้วดูตรงนี้เป็นราวเสื้อผ้าได้หมดเลยนะแล้วก็ช่องตรงนี้ค่ะ built-in ช่องไว้เยอะมากค่ะด้านหลังตากล้องตรงนี้ก็เป็นนะคะทุกคนใหญ่มากอ่ะอันนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ His and Her ค่ะของ Kohler นะคะโถสุขภัณฑ์ของบ้านหลังนี้จะเป็นโตโต้นะคะแล้วก็อันนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วยของ Kohler ค่ะแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่มี rain shower ด้วยนะคะก็แยกน้ำร้อนน้ำน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะแบรนด์ Kohler ค่ะ ใช่ก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะไปเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันต่อ ว้าว โอ้อันนี้คือใส่ king size ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตรงนี้ใหญ่มากเทียบกับตัวเจเจ ใหญ่มากแล้วก็เนี่ยชอบในการที่เขาเลือกแบบ พวกภาพศิลปะอะไรเงี้ยมาตกแต่งตามจุดต่างๆด้วยนะอย่างห้องเนี้ยมันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีเอาสีม่วงอย่างเงี้ยค่ะสีน้ำตาลเข้ามาเพิ่มนะเออ อ่ะแล้วห้องนี้นะคะจะได้วิวสวนด้านข้างนะคะแล้วก็วิวสระว่ายน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเราเห็นลานตัวนี้นะทุกคนเราจะพาไปดูลานข้างๆบ้านค่ะซึ่งคลิปนี้เจยังไม่ได้พาทุกคนมาดูครัวไทยเผื่อใครอยากจะทำอาหารจริงจังนะคะสามารถเดินมาตรงนี้ได้เลยเนี่ยอันนี้เขาแบบทำเป็น top หินอย่างดีเลยนะลักษณะนี้คือใช้งานทนมากเจ confirm คนหนึ่งละเพราะว่าที่บ้านมีแบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นแบบว่าโซน laundry area นะคะหรือว่าซักล้างตรงนี้นั่นเองนะคะตัวนี้ก็วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ service สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ ข้างหลังตรงนี้เราสามารถเดินทะลุไปได้เลยนะรอบบ้านได้เลยนะตรงนี้ เก็บงานดี service ปลวกก็มีเรียบร้อยแล้ว ดีงามมาก อ่ะบ้านหลังนี้นะคะนอกจากที่ว่า เขาจะใช้ทอเทมแล้วก็วัสดุคุณภาพแต่ละจุดในการก่อสร้างแล้วนะคะที่นี่นะคะเจขอเสริมเพิ่มนะคะว่าเขาค่ะได้ก่อนะคะผนังถึงสองชั้นกันเลยซึ่งการทำลักษณะเนี้ยทำให้บ้านเย็นไม่พอนะคะช่วยเก็บเสียงได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ พอเราก่อทั้งหมดสองชั้นปุ๊บใช่ไหมทุกคนตรงกลางเนี่ยมันก็จะเก็บพวกความชื้นและความร้อนใช่ไหมคะเขาถึงเจาะตรงเนี้ยค่ะนี่มีกล้องวงจรปิดนะคะติดให้ตามจุดสำคัญต่างๆภายในบ้านเป็นที่เรียบร้อยให้แล้วนะ บ้านหลังนี้เหมาะกับใครอ่ะบ้านหลังนี้นะคะสำหรับเจเจนะคะที่มารีวิวบ้านวันนี้เนาะเจมองว่าบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับหนึ่งนะคะอ่ะผู้ใหญ่วัยเกษียณอ่ะอันนี้เหมาะแน่นอนแน่นอนเพราะว่า step อะมีน้อยมากพอเราเข้ามาถึงบ้านปุ๊บตรงนี้นะคะก็คือทุกจุดภายในบ้านอะสามารถที่จะไม่มี step เลยอะสามารถลิงก์เข้าหากันได้หมดเลยแล้วก็ด้วย sizing ที่มันแบบว่า compact กำลังดีอย่างเงี้ยมันทำให้เราอะค่ะสามารถดูแลบ้านได้อย่างสะอาดแล้วก็ครบจบโดยที่จะใช้เวลาหรือว่าความเหนื่อยมันอาจจะไม่มีมีไม่มากนะคะรวมถึงหากแบบเวลาเราต้องดูแลผู้ใหญ่หรือผู้ป่วยหรือว่าดูแลเด็กอย่างเงี้ยการที่มีบ้านในลักษณะเนี้ยก็ตอบโจทย์นะเพราะว่าเราสามารถมองเห็นความเป็นไปของแต่ละจุดภายในบ้านเลยค่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เจมองว่าแบบโอเคนะก็คือบ้านที่แบบว่ามีพ่อแม่อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีลูก หนึ่งถึงสอง คนอย่างเงี้ยค่ะบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านที่น่ารักมากเลยนะแล้วก็จุดตรงกลางตรงเนี้ยเจชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันลิงก์หากันหมดเลยนะระหว่าง living dining และ kitchen อย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนแบบเออเรานั่งดูทีวีอยู่ตรงเนี้ยมีคนทำกับข้าวหรือกินข้าวหรือโต๊ะตรงตีนข้าวอ่ะอาจจะเอาไว้แบบเด็กๆอาจจะมานั่งทำการบ้านกันอย่างเงี้ยเจมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบเออมันเห็นกิจกรรมแล้วความเป็นไปภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะใครอยากมาดูบ้านหลังนี้ของจริงนะคะเจเชื่อว่าบ้านหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ต้องไปไว้แน่นอนค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้คือเข้ามาอยู่แล้วมันครบจบอะ คุยกับทีมงานอะเออหลังนี้แหละใช่เลยอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละอาใครอยากได้บ้านหลังนี้นะคะ ก็ติดต่อเจเจได้โดยตรงเลยนะคะ เจก็จะพามาดูบ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็หากใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็มาติดตามต่อท้ายคลิปเลยนะคะ ท้ายคลิปจะมีคลิปส่วนกลางค่ะ ของที่นี่ว่าส่วนกลางที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนกลางของที่นี่นะคะ จะมีสวนขนาดใหญ่ค่ะ สามารถจ็อกกิ้งได้สบายเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฟิตเนสค่ะ ซึ่งฟิตเนสตรงนี้มีข้อดีมากก็คือทุกคนต้อง booking เข้ามาก่อนเพื่อที่จะใช้บริการนะคะ ก็ทำให้เรานะคะสะดวกสบายและไม่ต้องออกกำลังกายพร้อมกันกับครอบครัวอื่นนั่นเองค่ะ แล้วส่วนพวกส่วนกลางก็จะมีพวก playroom นะคะ มีโต๊ะพูลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ครบจบได้เลยนะคะที่โลชาเลียค่ะ